อ้าวหนึ่งร้อยนะครับ กับเป้เป๋าตุงจ้า มืดมืดบดบดมาออกกำลังกายกัน เอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยงงหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกสิบอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสิบอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งร้อย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เฮงๆกันเลยสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ